ครับสวัสดีครับ วันนี้คิดเป็นทำได้นะครับพบกันอีกแล้วนะครับนะห่างหายไปไม่กี่วันนะครับวันนี้ก็ มาพบกันด้วย พ่วงข้างนะครับที่ เป็นรุ่นที่ใช้สปริงนะครับนะรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ส่งให้ท่านประกอบนะครับ ตัวนี้จะเป็น ตามสั่งนะครับที่เจ้าของสั่งนะ ล้อแม็ก บรรทุกเยอะหน่อยตัวนี้นะครับเป็นล้อแม็กล้อหน้า NSR นะครับนะ ถ้าทุกท่านถ้ารู้ว่ารถรุ่นไหน ท่านก็จะรู้ว่าล้อแม็กตัวนี้หน้ากว้างนะครับ ตัวนี้ก็เป็นหน้าโค้งที่เรา จัดใส่ สามารถใส่หลัวหรือเข่งนะครับนะ เข่ง60ก็ใส่ได้นะครับนะเข่ง60ก็ใส่ได้ นะครับ2ลูกใส่ได้2ลูกเลยนะ แล้วก็พื้นที่นั่งตรงนี้เป็นปูเป็นปีเนียมนะครับเป็นปีเนียมนะครับปีเนียมชุดนี้ นะครับทนแน่นอนเลยนะครับนะ ของเค็มของ ปุ๋ยใส่ได้วางได้นะครับไม่ขึ้นสนิม นะฮะปูพื้นพร้อม นะคันนี้ก็เสร็จสับเรียบร้อยก็คือเหมาเขา3คันรวดเลยนะครับ เหมาคันละ 8,000 บาทนะครับนะติดสลักด้วยถอดเร็วนะครับเดี๋ยวเราจะไปถอดให้ดูนะครับตัวนี้ถอดเร็วนะครับสลักตัวนี้ นะฮะเนี่ยตัวนี้นะครับนี่ถอดเร็วเดี๋ยวจะไปถอดให้ท่านดูนะครับนะบางท่านยังไม่ได้เคยเห็นนะครับตัวนี้เป็นเวฟ 110i นะครับตัวแรกท่อวนซ้ายนะตัวนี้จะเป็นท่อวนซ้ายนะครับนะไม่ใช่ท่อขวาถ้าท่อขวาก็จะเป็นรุ่นใหม่ตัวนี้ติดตั้งแบบแข็งแรงก็คือใช้เจาะ นะใช้เจาะแล้วก็เชื่อมที่คอนะครับนะเชื่อมที่คอตัวนี้ใช้แบบแข็งแรงแต่แบบสวยงามก็คือเราจะทำกรอบสวมตรงนี้ก็ได้นะครับสวยงามเพราะว่าข้างในไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับนะตัวนี้ก็เอาไปลุยในสวนนะครับนะบรรทุกทุเรียนบรรทุกเงาะ
หาอะไรลองไหม
ครับ เดี๋ยวเราจะถอดให้ทุกท่านดูนะครับนะวิธีการถอดก็คือ นู่นต้องไปปลดขาตั้งพ่วงข้างก่อนนะครับลง ปลดขาตั้งพ่วงข้างลงกันนะครับอันดับหนึ่ง แต่ว่าจากข้างหน้าหรือข้างหลังก่อนก็ได้อันนี้ไม่มีจำกัดนะครับ เอาละแล้วก็มาข้างหลังนี่2ตัว นะครับมีขาตั้ง2ตัวนะครับ นะเดี๋ยวนายช่างใหญ่ของเราจะช่วยนิดนึงนะครับยกแล้วก็ล็อก
เราต้องยกนั่นให้
ยกแล้วก็ล็อกนิดเดียวครับ กันที่หน้าละกันว่าโชคมันจะยุบนิดนึงแล้วเวลาถอดจะถอดง่ายถ้าเรายกอ่ะข้างหน้ายกหรือยังครับเมื่อกี้ ยกหรือยังขันออกเลยยกนิดนึง ยกตัวรถนิดนึงอ้าวนั่นแหละ อ้าวแล้วก็ชักสลักออกเลย ครับชักสลักออกเลยครับนะ นี่ นะบางคนก็ยังไม่แม่นนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวต่อไปก็แม่นชักอันไหนออกก่อนก็ได้ครับเวลาชักออกนะ หันครับ นะ หันซ้ายหันขวานะครับเนี่ย ระวังโดนกระโปรงรถ โดนเปลือกรถ ทำเหมือนถอดยากนะครับแต่จริงๆแล้วมันถอดง่ายนะครับถ้าคนจะถอดไม่ยังไม่คล่องก็ยังจะถอดไม่ค่อยถูกนะอาทิจะดึงเป๋ดึงอะไรนะครับ แต่จริงๆถอดง่ายได้จริงๆนะครับ แล้วเวลาเอารถออกเนี่ยเลี้ยวขวาหักคอยสุดเลยแล้วก็เข็นตรงๆไปครับขยับไปเข็นไปเข็นไปอย่าไปงัดไปแงะนะครับนี่ ง่ายไหมครับ ถ้ามันง่ายเกินไปเดี๋ยวผมเชื่อมให้เลยครับผม เอามาที่นี่เดี๋ยวจัดการให้ โอเคนี่ ถอดไปทำทะเบียนนะครับถอดไปทำอะไรก็ได้เลยคล่องแคล่วว่องไว นะครับ นะรถคันนี้เขาทำสูงด้วยนะครับ นะทำสูงทำต่ำไม่เกี่ยวนะครับผมก็สามารถ ติดตั้งให้ได้เอาละเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใส่กัน ครับเดี๋ยวเราจะไปใส่ให้ดูนะครับนะมือกล้องให้ดีนะถ่ายให้ดีนะ วิธีการใส่นะครับเราก็จูงรถมาไกลๆนะครับขึ้นคล่อมรถเลย นะรถคันนี้สูงด้วยนะครับสงสัยฝรั่งขับ เข็นมาใกล้ๆเลยครับเนี่ยเข็นมา เราจะต้องใส่ข้างหน้าก่อนนะครับถ้าคนเดียวยิ่งดีนะครับอย่าใส่สองคนนะครับเดี๋ยวทะเลาะกัน นะเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะเอาเข่าไอ้นี่ก็จะเอาเข่าไอ้นั่นรุดข้างหน้า นี่มาใส่ข้างหน้าก่อนปึ๊บ นี่ครับถอดตรงไหนจะใส่ตรงนั้นถึงจะดีนะครับ ปึ๊บนี่แล้วก็ใส่ข้างหน้าก่อน ข้างหน้าเขาก็จะมีตำหนินะครับนี่มีหนูกัดหน่อยๆแยงๆแล้วเราใส่ปุ๊บเราก็แยงดึงๆมาให้มันตรง ปึ๊บ เอายังครับเรียบร้อยนี่ยังไม่ถึงอึดใจเลยนะ แล้วข้างหลังวิธีการใส่ก็คือเราก็ปลดขาตั้งลงนะครับยืดขาตั้งออกไป จับเข้ามาครับดึง นะครับดึงให้ตรงกลางใส่แล้วกดใส่ เข้าแล้วครับนี่เรียบร้อย แหมเห็นอาจารย์ใส่แรงง่ายเกิน นี่ครับไปได้เลยนี่ฮะ นี่เรียบร้อยครับจบ นี่ เรียบร้อยโอเค ชอบนะครับกดไลค์ถูกใจกดแชร์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ ต้องขอลาไปก่อนขอบคุณมากครับ